ณ เวิลด์พีช วัลเลย์เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาครับ ผู้นำบุญจากทั่วประเทศ ได้พร้อมใจกันมาร่วมสัมมนารวมใจผู้นำบุญบูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อธัมมชโย มหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ โดยในพิธีเปิดนะครับ ได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพระครูธรรมธรอารักษ์ ญาณารกโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานในการเปิดงานสัมมนา นอกจากนี้ครับภายในงานยังได้รับความเมตตาจากพระครูสิทธิรัตนวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พระมหาวีรวัฒน์ วีรวัฒโก ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พระวีรวุฒิ มนวีโร ผู้อำนวยการสำนักสื่อ ดี เอ็ม ซี พระมหาสุพจน์ มหาสโก ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักบริการกลาง หัวหน้าศูนย์คมนาคม และพระชยุทธ ฐานุตตโม รองผู้อำนวยการสำนักองค์ประธานฝ่ายโภชนาการ ได้มาบรรยายเพื่อให้ข้อมูล แก่ผู้นำบุญอีกด้วย จากนั้นนะครับ พระอาจารย์ทุกรูปได้เน้นย้ำให้กับผู้นำบุญทุกท่าน ได้ทราบถึงภารกิจเนื่องในงานบุญวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ในวันคุ้มครองโลก ซึ่งจะมีงานบุญใหญ่นั่นคือพิธีถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ โดยหลวงพ่อธัมมชโยท่านต้องการให้ผู้มีบุญทุกท่านครับ ได้มีส่วนร่วมในทุกๆบุญ โดยเฉพาะการถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ทั่วประเทศ ถือว่าได้บุญมาก และเป็นสิ่งที่ทำได้โดยยาก เพราะการบังเกิดขึ้นของคณะสงฆ์นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยาก เพราะต้องมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน ดังนั้นงานบุญในครั้งนี้ครับ จึงเป็นงานบุญใหญ่และพิเศษที่สุด จึงขอให้ผู้นำบุญทุกท่านได้ไปทำภารกิจสำคัญ นั่นคือการทำหน้าที่ตามคน สละทรัพย์ นิมนต์พระ และส่งกลับประทับใจ ซึ่งทุกภารกิจที่ถือได้ทำนะครับ ถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก จึงขอความร่วมมือจากผู้นำบุญทั่วประเทศได้ช่วยกันทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ เพื่อน้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อธัมมชโย และภายในงานสัมมนายังได้แบ่งกลุ่มตามจังหวัดและภาคเพื่อประชุมกลุ่ม ร่วมแบ่งการทำหน้าที่การทำงาน ให้ทุกท่านได้มองถึงภาพรวมของงาน และเป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน จากการได้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้นะครับ ผู้นำบุญทุกท่านก็ต่างมีภารกิจแล้วก็เป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จเพื่องานพระพุทธศาสนา และถวายเป็นกตัญญูบูชาธรรม แด่หลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปีครับ
เราอย่าลืมว่าโทรศัพท์วันนั้น
สองทัวร์หนึ่งตู้